อ่ะ อ้าว ทอ อ๋อ พวกทอมาเรียกคนนี้มาเหรอ เรียกพวกคนนี้มา เอาเอา โอ้โหผู้หญิงคนนี้เก่งอยู่นะ อ๋อหยุดก่อนหยุดก่อน อ๋อ เรียกมาให้จัดการในคนนี้ มา
My memories are broken,
ณเมืองเมืองหนึ่ง
but I know I brought these mighty warriors here to defend our reality.
อ๋อ คือมันเล่า มันเล่าเรื่อง
High above this strange land is where we'll prepare to stand against him. Galactus, the Devourer.
อ๋อไอ้คือไอ้คนนี้เป็นคนโกงเหรอ
We must remember who we are. Storm,
มา
Iron Man,
ไอรอนแมน
Mystique,
บิ๊กซี
Doctor Doom,
ด็อกเตอร์ตูม
She-Hulk,
ซีโก
Wolverine,
บูเบอรีน
and I am Groot.
ไอแอมบรูส
Indeed, our greatest war begins here.
ทอ ทอ
Now, we will explore this land, regain our powers, and reclaim our memories. Join us. Together, we will defeat Galactus and save all reality!
โอ้โห โอ้โหอลังการงานสร้างตบมือ โอ้โห แมตช์ใหม่ทุกคน มาดูท่าเต้นกันบ้างดิ ไป มีปัญญาดูอย่างเดียวไม่มีปัญญาซื้อ โอเคเราเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอุ้ย ลืมอะไรไปอย่างนึง สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ Johnny X เราจะไปในอินแดนในอินแดน Fortnite ครับ แนะนำตัวเป็นเพลงเป็นไง ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ อือฮึ โอ้โหโอ้โหโอ้ my god เลยอะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เหมือนภาพมันชัดคมชัดขึ้นนะ เนาะ ไม่เหมือนภาพมันสวยขึ้นวะ หนึ่งไปภาพแล้วภาพสวยแล้วหนึ่ง แสงสีโคตรสวยเลยดูเงาดิดูเงาผมดิเห็นปะ โคตรสวยอ่ะ โอ้โหดูดิ ดูลานนี้ดิ โคตรได้อ่ะ เห็นปะอาจจะค้างหน่อยนะ ผมโคตรชอบวิวมันเลย อันนี้คือรถเก่าก็รถเก่าจริงๆนะ ดูดิ โห มีอยากย้ายด้วย โหแสงน้ำ โหโคตรสวยอะ ดูหีบ นี่คือหีบสมบัตินะ หีบสมบัติจริงๆอะโอ้โห ดูทุกคนมันแบบไม่ใช่ง่วงนะ ง่วงปะง่วงชมพูอ่ะ อันนี้คือรถนะ ดูรถดิ โคตรของโคตรสวยอะ ดึกแล้วดูดิ ทุกคนดูตรงนี้ดิ เห็นปะเห็นปะ มันเริ่มไหม้มันเริ่มไล่ความดึกเว้ย นี่คือรถแบบโดนบี้แล้วโดนทับแบน รายละเอียดมันมีนะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ ดูตอนกลางคืน เริ่มดึกดูดาว โอ้โหโคตรสวย ภาพสวยจริงว่ะ อันนี้คือหีบสมบัติ นี่ดู เหมือนไม้จริงเหมือนไม้ นี่ เห็นไหม โคตรเหมือนไม้อ่ะ เนียนมากอ่ะ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี skin skin สวยมาก รถคือรถเลยอ่ะสวยจริงๆอ่ะ นี่ โหดูลายถนน โคตรคงโคตรสวย เตลังกาเพื่อน นี่ โคตรได้อ่ะคนแล้วดู โอ้โห ภาพโคตรคมชัด ภาพโคตรสวย ผมไม่เคยเจออะไรภาพโอ้โห ดูดูอันนี้ โอ้โห ผมอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้จริงๆเลย อันนี้มันคือบ้านของไอรอนแมนนะทุกคน ผมอยากจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้บ้านของไอรอนแมนโอ้โห สภาพตอนนี้ โอ้โหรีวิวดีๆจะไปจะมีกับเขาบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะคือเครื่องคอมผมอะ มันไม่พร้อมอย่างเงี้ย ผมว่าจะตายได้นะแต่ก็เพื่อทุกคน สวยมากอะดูดูดู อันนี้คือแผงแผงวงจร โหดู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  อันนี้คือแผงพวกแผงทำงานเว้ย แผงทำงาน โอ้โห ห้องทำงานไอรอนแมน โคตรดุ โห อันนี้คือห้องไฟฟ้า จอนไม่ได้มายิงนะ โห อันนี้คือบ้านแบบ เฮ้ยเฮ้ย โห ทุกคนดู โอ้โห หุ่นไอรอนแมน ไล่มาตั้งแต่อันสีขาวเลย เหมือนเปียบ เหมือนเปียบทุกคน อันนี้อันสีดำ อันนี้สีทองนะ อันนี้ออกแบบสีทอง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 เอง ไอรอนแมนมันจะมาแปลงร่างอะนะ เนี่ยมันจะมาแปลงร่างใส่ตรงนี้นะทุกคนดูดิ โคตรเท่ ภาพโคตรสวยอะ ผมเล่นมา มันภาพมันจะไม่สวยแบบนี้นะ อันนี้แบบมีพวกสิ่งก่อสร้างพังบ้างแล้วนะ ต้นไม้นี่มันแบบ มันไล่สีนะต้นไม้อ่ะ เฮ้ย คุ้มอ่ะ ผมพูดตรงๆเลยคุ้ม ไม่เคยเห็นเกมอะไรสวยขนาดนี้มาก่อน โห ถ้าไม่ติดว่านะ เครื่องไม่สะดุดนะ ผมจะเล่นแบบนี้ไปแล้ว ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มาสู้นะ คือผมชอบมาก โคตรสวยดูมุม มองมุม มองมุมฝั่งนี้ สวยมาก โอเคครับผม วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ความสวยออกมาสุดยอดมากเลย